โยโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BOBBY RICH แล้วก็มาอยู่กันในเกม ROV นะครับผม โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ ที่โดนแบนบ่อยที่สุดในเกมละ อย่างตัวที่มีชื่อว่า Murad ครับผมตัวนี้เลย Assassin นะครับผมเป็นตัวที่โดนหมายหัวหมายเลขหนึ่งเลยครับผมคือ ทุกตาต้องมีคนแบน Murad นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า ทำไมคนถึงแบน Murad ทำไม Murad ควรต้องโดนแบนใน rank นะครับ เพราะว่ามันมันโกงแค่ไหนนะครับผมมันเก่งแค่ไหนอะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วก็มาสอนให้ดู ถ้าผมไม่ลืมนะบางทีผมจะมาสอนมาสอนไอ้เหี้ยผมลืมเลยเล่นเล่นเพลินครับผมบางทีตึงอะนะโอเคเดี๋ยวมาดูเซต item ก่อนแล้วกันนะครับที่ผมจัดนะ ก็จะจัดประมาณนี้ครับผมรองเท้าลด cooldown ชิ้นแรกครับผมแล้วก็เป็นเจาะเกราะสามชิ้นแล้วนะครับแบบแตกต่างกันนะครับ ก็ตามนี้ครับผมก็เซตนี้จะเป็นลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ combo กับ ulti ด้วยนะพลังแฝงก็ตามนี้ครับผมอันนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะ Shadow Blade ครับผมอันนี้นะก็คือเดี๋ยวผมจะมาบอกทำไมขาดไม่ได้ครับผมในเกม แล้วก็เจาะเกราะครับผม rune ก็เป็นเจาะเกราะร้อยนะครับผมแล้วก็ skill จะเป็น X skill นะครับ Murad จะมาฟาร์มหรือว่ามายืน offlane ก็ได้นะแต่ผมชอบยืน offlane มากกว่าครับผมโอเคพูดให้เยอะทำไมครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับผมสำหรับ Murad โอเคเจอกันในเกมครับผม จัดไป มาครับผมอยู่ในเกมเรียบร้อยละโอเคไม่โดนแบนครับผมหลุดแบนเฉยเลยอันนี้กดตาแรกนะครับเนี่ย ผมนึกว่าต้องกดหลายตากว่าจะได้เล่นครับผมโอเค ครับผมชิ้นแรกก็อย่างที่บอกรองเท้าลด cooldown ครับผมทีมเราก็จะมีเป็น Murad อิกกี้มาล็อกคายาเตะและก็ยานครับผมฝั่งตรงข้ามก็มีเป็นยูอิทาชิสจวตหรือว่าโจ๊กเกอร์นะครับหรือว่าเออนั่นแหละหูคองแล้วก็อลิสครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูครับผมเรา kill ได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะ แต่ทีมมันเป็นลิงครับผมเอ้ยลิง kill ได้เดี๋ยวมาดูว่า kill ยังไงครับผม ต้องต้องรอมันแบบมันยามเราก่อนนะครับผม โอเคมันไม่เดินมาเลยอะ โอเคนี่ครับผมมันมาละมันมาละ มาเอาดิยืนวัดกันเลยนี่ครับผมเราเวลสองเราเวลสองเรากดเรากดอุ้ยโอ้โหไม่ทัน ที่จริงคิวได้เวลหนึ่งครับผมแต่ว่าผมพลาดเมื่อกี้ คือมันกระโดดหลบพอดีเห็นปะ Murad ก็เล่นไม่ยากครับผมตามนี้เลยคือเล่นไม่ยากทุกตัวแหละถ้าอยู่ในระดับความยากนะครับผมให้ Murad สี่ดาว โอเค แย่งมันครับผม แย่งมัน มาลิงก็ไม่กล้าหือกล้าอือกับเราครับผม Murad ความยากแค่สี่ดาวนะครับผม โอเค แต่ว่าเป็นตัวที่โกงมากนะโอเครองเท้าลด cooldown ครับผมชิ้นต่อไปก็เป็น Spear Spear of Longinus โอเค นี่ครับผมก็ฟาร์มไป ทำให้เวลสี่ให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้โกง โอเค มาแล้วก็ไปตัด creep กลางครับผม น่าจะเวลสี่พอดีชุดนี้โอเคลิงครับผม มันจะกล้าหรือเปล่า คือเมื่อกี้คิวได้เวลหนึ่งนะครับแต่ลิงมันโดดหนีไปสักก่อน โอเค ลิงมันเริ่มไม่กล้าครับผม ลิงมันเริ่มไม่กล้าครับผม โอเค เอาดิ เอาไอ้เหี้ยผมกดผิด <laughs> อะไรวะเนี่ยสองรอบละ คือกด execute ผิดครับผม ผิดจังหวะ เมื่อกี้ที่จริงเกือบคิวได้นะน่ะ โอเค มาเช็คครับผม ไม่มีอะไร แล้วก็มายืนตรงกลาง คือตัด creep ไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วลิงมันห้าวจัดเลย เห็นปะนะ ลิงมันคิดว่าเราไม่เห็นหรืออะไร โอเค ได้ dark ครับผม เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ไหนอะ เอามาดิ โอเค ไม่ทันครับผม มา ตอนนี้เราก็รวยอยู่อันดับสองครับผม เราต้องรีบฟาร์ม ตอนนี้หยานอันดับหนึ่ง ถ้าได้ spear ครับผม ก็คือไปไล่แกงเลย โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะผม ตัด creep กง creep กลาง Murad ต้องเล่นเป็นลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มันถึงจะเห็นประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าไม่ลด cooldown นะครับ มันก็ มันก็ต้องตี creep เก็บ เก็บ stack เอาอะนะ ก็ไม่ work ครับผมแบบนั้น โอเค เลือดเราน้อยครับผม อย่าไปห้าวกับลิง เลือดเราน้อยอย่าไปห้าวกับลิง โอเค ลิงนะครับ ไม่ใช่ตัวแก้ทางเรา แต่มันก็มาดักล่างเงาได้ครับผม แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น แก้ทาง ไอตัวแก้ทางเรานะครับ ก็จะมีเป็นแบบ ไอพวกอเลสเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจับเราได้ อเลสเตอร์ โอมงโอเมนครับผม ก็ว่าไป โอเค ตัด creep ครับผม ตัด creep ครับผม เอาดิ แล้วก็กลับไปครับผม ให้เร็วที่สุด เนี่ยครับผม เราต้องรีบ อย่างที่บอกอะ รีบฟาร์มครับผม เล่น Murad เนี่ยช้าไม่ได้ โอเค ฟาร์มต่อ โอเคครับผม เดี๋ยวมัน เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูตอนบวกแล้วกันนะครับผม ตัดไป เดี๋ยวไปเจอกันตอนบวกอะ พูดง่ายๆครับผม ตอนนี้ก็ฟาร์มมันก็ไม่มีอะไรนะ มาครับผม ตอนนี้ได้ spear ละ เนี่ยผมพร้อมไล่คิวละ แล้วลิงมันเอาป้อมเราจัดเลย เหลือเธอละลิง โอเค วัดกับลิงได้เลยครับผม ถ้าลิงมันห้าว โอเค โอ๊ย จูเก่งซะด้วย จูเก่งซะด้วย เอ้า โอเค จูเก่งซะด้วย โอเค ชิ้นต่อไปมูรามาสะครับผม พอได้มูรามาสะก็ลด cooldown ครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี คือตัวนี้นะครับ บางคนก็เล่นโอมิอาร์มนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นโอมิอาร์ม เพราะว่าแบบผมชอบ ulti เข้าอย่างเดียวไง คือเข้าไปแค่ ulti ครับผม ผมไม่ชอบแบบเข้าไปตีอะ คือ ulti ออก ulti ออก เพราะว่าตัวนี้อย่างที่รู้ว่าผม cooldown มันไม่ได้เยอะอะตัวมูราด cooldown ulti มันไวครับผม นี่ เอามาต่อเลือดก็ได้ครับผม เห็นปะ cooldown ulti มันนะครับ ประมาณ หกเจ็ด วิเองครับผม Cooldown ulti มันไวอะนะ ก็เลยแบบ ไม่รู้จะเข้าไปตีมันทำไมครับผม โอเค ตอนนี้ cooldown เรา ลด cooldown ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม skill หนึ่งใช้เล่นเก็บ skill เก็บ stack ได้นะครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็นี่ไงครับตัวหนึ่ง โอ้โห มันมีเกราะ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง เอ้า ได้ไข่วะเมื่อกี้ ไม่ได้ผมอ่ะ โอเค ครับผมเก็บ stack ไว้ก่อนสอง stack แล้วเราก็พุ่งครับผม แล้วก็ ulti ที่มันมีโจ๊กเกอร์ด้วยครับผม แก้ทางเรา โอเค ขอ ขอ buff แล้วกันครับผม ตัวหยานมันน่าจะได้ buff อนุรักษ์ เนี่ยผมได้มาตัวหนึ่ง นี่แหละครับ เหตุผลที่มูราดมันโกง เมื่อก่อนมันต้องเก็บ stack แบบ จาก creep เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ skill หนึ่งเก็บ stack เอาก็ได้แล้วนะครับผม โอเค ตายเลยครับอลิส อุ๊ย มันรอดอีกครับผม damage ไม่พอว่ะ อุ๊ย โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้วครับผม หลบให้ไว จังหวะนี้ warp กลับก่อนดีกว่าครับผม โอเค เติมเลือด โอ้โห โจ๊กเกอร์มันมีการกายภาพครับผม เห็นปะพอเรา cooldown skill หนึ่งเสร็จครับผม คือเก็บเก็บ stack ไปได้เลย ulti ครับผม โอเค กดไปอีกหนึ่ง ได้มาอีกหนึ่ง นี่ครับผมความโกงของมูราดเข้าไปเลือดไม่ลดสักหยด โอเค เอามันดิ เอามันดิ โอเค ไม่ตายครับผม เกือบตายหมดแต่ละตัว แต่มันไม่ตายไง นี่แหละครับ ความโกงของมูราดมันอยู่ตรงนี้แหละ คือ คือมันตัวมันโดนแบนก็จริงครับผม แต่ว่ามันเล่น โอเค ตายไปมึง ห้าวมากครับผม skill สองหมด ได้ Broken Spear ละ ชิ้นต่อไปก็เป็นดาบแดงครับผม อันนี้เป็นเซตที่ยืดหยุ่นที่สุดแล้วนะครับผม ตายยากด้วยเพราะว่าเรามีเกราะเกิดด้วยไง ได้มาสามศูนย์แล้วครับผม อุ๊ย อุ๊ย เวอร์ เวอร์ ไอสัตว์กูไม่ใช่หมู ถึงจะชื่อมูราดแต่ไม่ใช่หมู ไม่ใช่หมูลาดนะครับ พลิ้วอยู่ เติมเลือดไป เก็บ รีบตีดิ โอเค คือผมใช้ skill หนึ่งไปแล้ว โอเค มาเก็บ stack นะครับผม เก็บ stack ครับผมได้มาอีกหนึ่ง ตอนนี้ stack เรามีหนึ่งเห็นปะ เราก็ใช้ skill หนึ่งเก็บ stack ไปได้เลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปตี creep ก็ได้นะ โอเค ดันเลนครับผม ได้มาสี่ตัวละ เลือดเราจะหมดครับผม ถ้าได้ดาบแดงก็แรงมาอีกหนึ่งขั้นครับผม โอเค หลบไปไหนโจ๊กเกอร์ครับผม skill สองหมดก็เจอกัน โอเค น่าจะได้อลิสอีกตัวเปล่าวะ ทันเปล่าครับผม แต่ตัวยูอีเนี่ยห้าวเหลือเกิน ห้าวเหลือเกิน โอเค เก็บ stack เอามาไว้ที่ตัวสักหนึ่งครับผม แล้วลิงมันดันไปสุดเลย โอเค ยูอียังไม่กลับหรอ ยูอียังไม่กลับหรอ โอ้โห ไม่ตายอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ดวงมันดีจริงๆครับผม มันทำบุญมาเยอะไง อุ๊ย โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเค หลบครับผม หลบครับผม หลบสอง step ก็มาดิครับ ตี stack รอครับผม โอเค เอามาดิเพื่อน เอื้อมาดิเผา เอื้อมาดิเผา โอเค แล้วก็ warp กลับครับผม แล้วกูจะตายปะเนี่ย คนมันพลิ้วครับผมตายยากเว้ย โอเค มาทั้งหมู่บ้านก็ผมไม่ลง โอ้โห เอากูลงละ ถ้ามันโดนเต็มๆครับผม มันก็หนักกว่านี้ คือเราจะเข้าไปเต็มๆไม่ได้นะครับ เราคือตอดตอดไว้ก่อน อย่างเช่นแบบนี้เราตอดมันไว้ก่อนครับผม โอเค ตัวทาทง ทาชงทาชิ โอ้โห เก็บ stack ไม่ครบอีก เอามันไป โอเค โจ๊กเกอร์ เงาหัวมันขาดแล้วสินะ แล้วทีมตายหมดครับผม ตายหมดสลดแน่ โอเค รอลิงแล้วกัน รอลิงมาครับผม ยากยาก กูอยู่นี่ โอ้โห จะเหลี่ยมครับผม จะดักเงา มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ผมถามคุณที โอเค กูไม่ warp กลับ skill step มันก็ต้องเยอะกันนิดนึง ไม่ง่ายครับผม ต้องเข้าใจว่ามันไม่ง่ายน้อง มันไม่ง่ายน้อง โอ้โห คลิป ตีมันให้ตายคลิป โอ้โห มันเอากูจนได้ว่ะลิง แม่งพยายามจัด <laughs> ดูดิ ทั้งป่าทั้ง ทั้งป่าทั้งแบบทั้ง sup ครับผม แม่งแจกยับเลย ป่า sup แจกยับเหมือนกัน โอเค นี่เห็นปะไปต่อมัน รอได้ก่อเกิดก่อนครับผม แม่งเข้าแจกอย่างเดียวเลยอ่ะ ป่ากับ sup ไม่เข้าใจเลย โอเค หรือว่าผมต้องเปิดร่างมารวะ เอางั้นเหรอ ก็ได้นะ โอเค มาครับผม ยิ่งบวกในป้อมนี่แหละ ยิ่งเป็นอะไรที่ดีครับผม เราได้อยู่ใกล้ป้อมได้ต่อเลือดมันไปด้วย เหลือครึ่งหลอดไปดิครับ นี่เห็นปะ ก็เก็บ stack รอแบบนี้ครับผม คือ Murad นะครับ อย่าเข้าไปโต้งๆนะ ถ้าเข้าไปโต้งๆครับผมตายแน่ คือตัวมันบางไง Murad ต้องเข้าใจครับผม เราก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึง ถ้ามีตัวเลสตรงอเลสเตอร์นะครับ เราเข้าโต้งๆไม่ได้เลย เราก็ต้องแบบเข้าเฉียงเฉียงอะเดี๋ยวผมตามให้ดู สมมติมันอยู่ตรงกลางใช่ปะเราเข้าแบบนี้ เข้าเฉียงแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็ไอ้เหี้ย stack ไม่ครบ <laughs> stack ไม่ครบอีก แม่งไวไปเมื่อกี้ โอเค ไม่ตายเหรอวะ โอเค แพ้แล้วแหละไอ้เหี้ย ชนะยากดูดีครับผม ทีมแจกอย่างเดียวเลย คือผมทำมาโคตรดีอะ โอเค จบครับผม อย่างที่บอกแพ้ผมก็ลงนะ คือ ไม่รู้จะแบกยังไงครับผมทีมแบบนี้ แจกกันยับเลยอะ โอเค ครับผมตามนี้แล้วกัน หวังว่าจะได้เทคนิคไปเล่นไม่มากก็น้อยนะ ที่ผมที่ได้ดูผมนะ โอเค ผมก็ไม่ได้สอนอะไรมากหรอกเอาจริง ก็ลองดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับผม คลิปนี้อาจจะไม่สุดนะครับ เพราะว่าแพ้ด้วยไง ร่างมารผมก็เปิดช้าไปครับผม ผมเปิดตอนแบบเกมมันจะจบแล้วไง ถ้าผมเปิดร่างมารก่อนนี้ครับผม ก็ชนะไปละ โอเค เจอกันครับผม ไปละ